เสือใบ โดยปออินทรปาลิต ในตอนที่ชื่อว่า เจ้าแม่กาลี กลิ่นธูปและควันเทียนหอมตลบไปทั่วห้องโถงอันกว้างขวางซึ่งอยู่ใต้พื้นดินและตัวตึกใหญ่ ชายฉกรรจ์ในวัยหนุ่มคะนองไม่ต่ำกว่าสิบคนกำลังนั่งคุกเข่าประนมมือสำรวมใจในการกระทำพิธีขอพรเจ้าแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์มเหสีแห่งพระสยมภูวนาถคือองค์พระอุมาปางดุร้ายซึ่งเป็นรูปปั้นขนาดโตกว่าคนธรรมดาเล็กน้อยฝีมือแกะสลักโดยศิลปินขอมในสมัยสุโขทัย เทวีแห่งเทวะมีพระพักตร์ถมึงทึงน่ากลัวพระโอษฐ์อ้าเล็กน้อยพระเนตรทั้งสองข้างปอนถลนเธอประทับอยู่บนแท่นกลางห้อง องค์เทวรูปพระอุมานี้คือยอดสักการะเคารพของพวกโจรคณะนี้ พิธีขอพรได้เริ่มต้นเวลาแปดนาฬิกาตรง ห่างจากพระแท่นมหาเทวีหญิงสาวรูปสครานตาคนหนึ่งนั่งคุกเข่าประสานมืออยู่ระหว่างทรวงอกใบหน้าของหล่อนเต็มไปด้วยความงามยากที่จะหาใครเปรียบเหมือนพวงแก้มอิ่มเอิบท่าทางอ่อนช้อยตรงกันข้ามกับหัวใจอันแข็งแกร่งยิ่งกว่าชายชาตรีหล่อนเป็นเจ้าหญิงในราชวงศ์ลาวของนครจำปาสัก เป็นประมุขของโจรคณะนี้ซึ่งบริวารของหล่อนทุกคนต่างจงรักภักดีต่อหล่อนและสามารถจะตายแทนได้ พิไลวรรณติดตามเจ้าพ่อของเธอเดินทางจากนครจำปาสักมุ่งตรงมากรุงเทพในระยะต้นปฏิวัติของยวนเขมรและลาวอิสระทั้งหลายอินโดจีนของฝรั่งเศสลุกเป็นไฟแล้ว เจ้าสุริยวงศ์พาธิดาสุดสวัสดิ์ของท่านอพยพมากรุงเทพพร้อมกับบริวารของท่านซื้อบ้านจากข้าราชการบำนาญคนหนึ่งในราคาสามแสนบาทประกอบอาชีพในทางค้าขาย หลังจากนั้นในราวสามสี่เดือนเจ้าสุริยวงศ์ถูกโจรคณะหนึ่งเข้าปล้นบ้านอย่างอุกอาจ เจ้าพ่อของพิไลวรรณได้ใช้อาวุธต่อสู้โจรป้องกันสมบัติและถูกโจรใจร้ายยิงตายคาที่ ส่วนพิไลวรรณ พวกโจรทุบตีจนสลบไปแล้วพวกโจรก็ช่วยกันเก็บทรัพย์สินเงินทองเอาไปได้เกือบหมด พิไลวรรณรันทดใจปิ้มว่าจะตายตามเจ้าพ่อไปหล่อนสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วว้าเหวสุดที่จะเหลียวหาใคร หลังจากการปลงศพเจ้าพ่อของหล่อนแล้ว พิไลวรรณก็วิ่งเต้นจำนองบ้านกับที่ดินไว้กับทนายความมีชื่อคนหนึ่งเป็นเงินหนึ่งแสนบาท เจ้าหญิงแห่งนครจำปาสักได้นำเงินจำนวนนี้ลงทุนตั้งร้านขายเครื่องสำอางแห่งหนึ่งแต่ได้ประสบโชคร้ายอีกอัคคีภัยที่เกิดขึ้นจากบริเวณใกล้เคียงทำให้เธอสิ้นเนื้อประดาตัวเหลือเงินสดอีก หนึ่งหมื่น บาทซึ่งไม่สามารถจะทำอะไรต่อไปได้เพราะเพียงแต่เซ้งห้องห้องหนึ่งในทำเลค้าขายก็จะต้องเสียเงินแป๊ะเจี๊ยะจำนวน สองหมื่น บาท พิไลวรรณมีความเข้มแข็งเด็ดขาดมาแต่เล็กแต่น้อยแล้วหล่อนตัดสินใจเป็นหัวหน้าโจรทันทีเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้กลายเป็นอาวุธทันสมัยคือคาบายสเตนและระเบิดมือปืนพกหล่อนได้ใช้เวลาอันเนิ่นนานรวบรวมสมัครพรรคพวกซึ่งล้วนแต่เป็นไทยอีสานและจำปาสักทั้งสิ้น เมื่อสะสมอาวุธและกำลังพลได้พร้อมแล้วพิไลวรรณก็เปิดการปล้นอย่างอุกอาจในตอนกลางวันแสกๆร้านค้าทองที่เยาวราชแห่งหนึ่งตกเป็นเหยื่อรายแรก วันนั้นเสียงกระสุนปืนกลดังสนั่นหวั่นไหวลูกจ้างในร้านขายทองสามคนกับผู้ช่วยผู้จัดการตกเป็นเหยื่อกระสุนสแตนด้วยน้ำมือของพิไลวรรณเองหล่อนได้ทองรูปพรรณมามากคิดเป็นเงินร่วมแสนบาท วันนั้นไม่มีตำรวจต่อสู้หรือติดตามจับเลยรถจิ๊บคันใหญ่ได้พาหล่อนกับบริวารหลบหนีมาได้อย่างลอยนวล หนังสือพิมพ์ลงข่าวกันเกลียวกราวโจรสาวพาพวกเข้าปล้นร้านค้าทองยี่ห้อน้ำแชร์เป็นการปล้นที่อุกอาจที่สุดตำรวจพยายามสืบจับแต่ก็ไร้ผลหาทราบไม่ว่าหัวหน้าโจรคณะนี้คือเจ้าหญิงพิไลวรรณ หล่อนใช้ให้บริวารนำทองรูปพรรณที่ปล้นมาได้แยกย้ายกันออกจำหน่ายได้เงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท พิไลวรรณแบ่งสรรปันส่วนให้พวกบริวารอย่างยุติธรรม หล่อนเดินทางไปนครจำปาสักโดยด่วนไม่ช้าก็พาญาติห่างๆของหล่อนคนหนึ่งมากรุงเทพเขาเป็นสถาปนิกที่เชี่ยวชาญคนหนึ่งสำเร็จวิชาสถาปัตยกรรมจากมหาวิทยาลัยไส้ง่อน การเขียนแปลนและการก่อสร้างปิดบังเป็นความลับ ใช้บริวารของหล่อนเป็นคนงาน ในที่สุดซ่องโจรซึ่งอยู่ใต้ดินก็เสร็จเรียบร้อยแต่เงินของพิไลวรรณก็หมดพอดี พิไลวรรณเปิดฉากการปล้นเป็นครั้งที่สองคราวนี้ปล้นบ้านคหบดีผู้มีชื่อแห่งหนึ่งที่บางกะปิ ลูกชายเจ้าทรัพย์หนึ่งคนถูกยิงตายพิไลวรรณได้เงินสดกับเครื่องเพชรในเซฟประมาณ สามหมื่น บาท โจรสาวรูปสวยกลายเป็นข่าวสำคัญยิ่งในหน้าหนังสือพิมพ์และในสังคม ขณะนี้คือบัดนี้พิไลวรรณกับบริวารทั้งหลายกำลังทำพิธีขอพรองค์พระแม่เจ้าเพื่อขอให้ช่วยคุ้มครองให้การปล้นรถยนต์จ่ายเงินเดือนของกระทรวงมหาดไทยจงเป็นไปด้วยความสำเร็จผลอย่างราบรื่นซึ่งพิไลวรรณได้วางแผนการไว้เรียบร้อยแล้ว เงียบสงัดและวังเวงใจอย่างไรชอบกล เบื้องหน้าของโจรสาวมีสเตนคู่มือวางอยู่บนพื้นทางขวามือติดกับผนังห้องคาบายเกือบยี่สิบกระบอกเรียงรายอยู่บนราวปืน พิไลวันก้มลงกราบองค์เทวรูปมหาเทวีสามครั้งสายตาของหล่อนจ้องมองดูพระพักตร์ของพระแม่เจ้าแล้วหล่อนก็พูดออกมาเบาๆข้าแต่องค์พระแม่เจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอพระองค์จงโปรดประทานโชคชัยให้แก่ปวงข้าเถิดถ้าการปล้นครั้งนี้สำเร็จผลพวกข้าทั้งหลายจะทำพิธีบวงสรวงพระแม่เจ้าด้วยความกตัญญูกตเวที พูดจบหล่อนก็หันมาทางบริวารของหล่อน พวกท่านทั้งหลายจงให้สัตย์ปฏิญาณตัวต่อพระพักตร์เจ้าแม่ของเราเดี๋ยวนี้ได้ฤกษ์ที่เราจะออกเดินทางกันแล้ว เสียงพึมพำดังขึ้นทันทีพวกโจรต่างให้สัตย์ปฏิญาณว่าจะซื่อตรงต่อกันและจะยอมอยู่ในบังคับบัญชาของพิไลวันตลอดไปถ้าหากว่าใครเพลียงพล้ำถูกจับกุมแล้วจะไม่ยอมซัดทอดถึงพรรคพวกเป็นอันขาด พิไลวันลุกขึ้นยืนมองดูนาฬิกาที่ผนังห้อง เตรียมตัวออกเดินทางได้แล้วพวกเราพวกท่านทั้งหลายจะต้องแยกย้ายกันไปตามแผนการที่ฉันกำหนดให้ขอให้ทุกคนระมัดระวังให้มากเราอาจจะปะทะกับตำรวจผู้ควบคุมเงินอย่างดุเดือดอาวุธปืนพกของท่านต้องซ่อนไว้ให้มิดชิด ขุนโจรต่างลุกขึ้นเตรียมตัวออกเดินทางทุกๆคนเต็มไปด้วยความจงรักภักดีต่อพิไลวัน บรรยากาศตอนสายมืดครึ้มด้วยพายุฝนวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนเป็นวันจ่ายเงินเดือนของข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม บริเวณด้านเหนือของพระบรมมหาราชวังนับตั้งแต่ประตูวิเศษชัยศรีเรื่อยมาทางทิศตะวันออกรถยนต์ชนิดต่างๆจอดอยู่เรียงรายประมาณสิบคัน รถสองแถวยี่ห้อเชฟโรเลตสีเทาคันหนึ่งจอดอยู่เกือบท้ายขบวนซึ่งรถคันนี้แหละเป็นรถบรรทุกเงินของกระทรวงมหาดไทยและบรรทุกเจ้าหน้าที่ที่กำลังไปรับเงินจำนวนแสนในกระทรวงการคลังทิ้งคนรถเฝ้ารถไว้คนเดียว เบื้องหลังรถคันนี้จิ๊บขนาดกลางคันหนึ่งจอดอยู่ห่างออกไปประมาณแปดเมตร พิไลวันหัวหน้าโจรสาวธิดาสมมุติแห่งองค์มหาเทวีพระอุมาเจ้าหรือเจ้าแม่กาลีนั่งอยู่ในรถคันนี้ตามลำพังหล่อนสวมเสื้อเชิ้ตคอฮาวายสีฟ้าแก่มีแพรดำดอกจุดขาวคลุมศีรษะจรดใต้คางแทบเท้าของพี่ไลวันมีสเตนคู่มือวางอยู่และมีผ้าขาวบางเก่าๆผืนหนึ่งปกคลุม คนของหล่อนรวมหกคนกระจัดกระจายกันอยู่บริเวณนั้นบางคนทำเป็นดูของกระจุกกระจิกที่เขาวางขายบางคนนั่งกินขนมบางก็ยืนคุยกันสมุนโจรแต่งกายเหมือนชาวชนบทเพื่อป้องกันไม่ให้ใครพิรุธสงสัย และสายตาของพวกโจรมักจะมองไปที่ประมุขของเขาเสมอ พิไลวรรณมีสายลับเป็นข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยและเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่มาเบิกเงินวันนี้หล่อนได้วางแผนการปล้นไว้อย่างแนบเนียนการปล้นอย่างอุกอาจจะต้องเกิดขึ้นในสองสามนาทีนี้ เจ้าหญิงผู้เลอโฉมแห่งราชวงศ์ลาวนั่งกระสับกระส่ายอยู่บนรถจิ๊บตลอดเวลาและยกนาฬิกาขึ้นดูเวลาบ่อยๆครู่หนึ่งหล่อนลืมตาโพลงหัวใจเต้นแรงเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่เบิกเงินของกระทรวงมหาดไทยกลุ่มหนึ่งเดินออกมาจากประตูวิเศษชัยศรีชายอ้วนเตี้ยสูงอายุเป็นผู้ถือกระเป๋าเดินทางขนาดกลางซึ่งบรรจุธนบัตรต่างๆไว้เพียบตามฎีกาเบิกเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทข้าราชการสองคนเดินตามมาคนหนึ่งในจำนวนนั้นเป็นสายลับของหล่อนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบสามคนสะพายสแตนเดินมาตามหลัง ทั้งหมดกำลังสนทนากันโดยไม่ได้เฉลียวใจว่าเงินรัฐบาลในความคุ้มครองของตนจะถูกนางโจรสาวปล้นณบัดนี้ พิไลวรรณเม้นริมฝีปากแน่นความตื่นเต้นบังเกิดขึ้นแก่หล่อนไม่ใช่น้อยหล่อนกำลังทำงานสำคัญยิ่งถ้าพลาดพลั้งก็จะต้องเป็นเหยื่อของกระสุนสเตนของตำรวจหรือมิฉะนั้นก็ถูกจำคุกเป็นเวลานานมันเป็นงานเกินกว่าผู้หญิงธรรมดาจะทำได้ โจรสาวเริ่มดำเนินงานทันทีหล่อนเปลื้องผ้าแพรที่คลุมศีรษะออกเป็นสัญญาณให้บริวารรู้ตามที่นัดหมายกันไว้สมุนโจรต่างเตรียมพร้อมที่จะเปิดฉากการปล้น พอคณะเจ้าหน้าที่ควบคุมเงินมาถึงรถยนต์สองแถวของกระทรวงมหาดไทยพิไลวรรณก็เอื้อมมือเปิดสวิตช์ไฟรถจิ๊บจัดแจงสตาร์ทเครื่องทันทีไม่มีใครสนใจกับหล่อนนอกจากสายลับของพิไลวรรณซึ่งมองมาทางหล่อนเป็นความหมายซึ่งเข้าใจกันดีชายหนุ่มผู้นั้นหน้าซีดเผือดเป็นพิรุธเต็มตัวบริวารของพิไลวรรณปราดเข้ามาห้อมล้อมเจ้าหน้าที่การเงินและผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ปืนพกทุกกระบอกจี้ไปยังร่างเจ้าพนักงานเป็นการกระทำอย่างรวดเร็วฉับพลัน ยืนนิ่งๆอย่าเคลื่อนไหวเป็นอันขาด ลูกน้องคนสนิทของหล่อนออกคำสั่งด้วยเสียงแปร่งๆตำรวจถูกปลดอาวุธแล้วฝ่ายโจรยึดสเตนได้โจรคนหนึ่งกระชากกระเป๋าเงินมายึดเอาไว้พิไลวรรณเข้าเกียร์นำรถจี๊ปเคลื่อนออกจากที่ช้าๆสมุนโจรต่างวิ่งไปขึ้นรถซึ่งจอมโจรสาวเป็นผู้ขับ เมื่อฝ่ายเจ้าหน้าที่หายจากตกตะลึงรถจี๊ปฝ่ายโจรก็เลี้ยวผ่านสนามสามเหลี่ยมแล้วหลวงฮิรันวิธีกิจเจ้าของร่างอ้วนเตี้ยล้วงกระเป๋าหยิบปืนพกออกมาวิ่งไล่ตามรถจี๊ปและยกปืนยิงไปที่รถจี๊ปสองสามนัด สมุนโจรคนหนึ่งยกสเตนขึ้นกระชับบ่าแล้วยิงตอบมาหนึ่งชุดเสียงปืนดังคำรามกึกก้องประชาชนที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุวิ่งหนีสับสนอลหม่านกระสุนสองนัดถูกหลวงฮิรันวิธีกิจทะลุอกสะดุ้งเฮือกล้มลงขาดใจตายคาที่ ในเวลาเดียวกันนั้นเองรถเก๋งคันหนึ่งได้แล่นมาทางเจ้าพ่อหลักเมืองและอีกร้อยเมตรจะถึงที่เกิดเหตุการปล้นก็เกิดขึ้นทำให้นายทหารซึ่งนั่งอยู่ในรถคันนี้แลเห็นเหตุการณ์โดยตลอด เขามียศเป็นพันโททหารบกใบหน้าสวยเก๋ไว้หนวดเส้นเล็กๆสวมหมวกเอียงขวาเล็กน้อยรับกับใบหน้าเขาเลยเห็นโฉมหน้าพิไลวรรณอย่างถนัดและรู้ทันทีว่าหล่อนคือจอมโจรสาวที่กำลังขึ้นชื่อลือนามหลังจากการปล้นผ่านไปเพียงสองครั้ง เขามองรถจิ๊บที่แล่นไปอย่างรวดเร็วและกำลังผ่านหน้าหอสมุดแห่งชาติ เฮ้ ท่านพันโทร้องบอกพลทหารคนขับตามรถจิ๊บคันนั้นไปเว้ยข้าต้องเอาตัวแม่โจรสาวนั่นนี่ได้โชคดีเหลือเกินมาพบเหตุการณ์อย่างเงี้ยโดยบังเอิญแท้ๆเก๋งสีดำถูกเร่งความเร็วทันทีเจ้าพนักงานตำรวจสองคนซึ่งควบคุมเงินกระทรวงมหาดไทยโบกมือเป็นสัญญาณให้หยุดเพื่อจะขอติดตามไปด้วยแต่ท่านพันโทหรือไอ้เสือใบจอมโจรชะโงกหน้าร้องบอกว่าจะจับเองรีบเอาคนเจ็บไปส่งเถอะ ราวกับลูกธนูแล่นออกจากคันศรสตูดสีดำติดตามจิ๊บไปโดยเร็วเสือใบนั่งมองดูรถจิ๊บซึ่งแล่นอยู่ข้างหน้าอย่างชื่นชมจอมโจรลุกขึ้นปีนข้ามไปนั่งคู่กับคนขับสมุนคนสนิทของเขาส่งเสียงหัวเราะกังวาน ไม่เลวเว้ยแม่คนนี้มีวิธีปล้นแล้วก็รวดเร็วดีมากเร็วๆไอ้น้องชายต้องตามให้ถึงที่เงินรัฐบาลจำนวนนี้ข้าจะต้องเอากลับคืนให้ได้มันเป็นเงินตราของชาติเกิดขึ้นจากน้ำเหงื่อน้ำไคลของราษฎรข้าจะจัดการคืนให้กรมกองนั้นเร่งรถให้เร็วขึ้นอีกหน่อยสิวะ สตูดเก๋งกระชั้นชิดรถจิ๊บเข้าไปทุกทีสมุนของพี่ไลวันคนหนึ่งรายงานให้ทราบว่ามีรถติดตามมาโจรสาวบังคับรถจิ๊บเลี้ยวไปตามวงกลมสนามหลวงด้านอนุสาวรีย์ทหารอาสาและข้ามสะพานผ่านพิภพตรงไปตามถนนราชดำเนินกลางอย่างรวดเร็ว รถทั้งสองมีความเร็วไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันและขณะนี้เปรียบเหมือนกับมีการประลองความเร็วกันบนถนนหลวงทิ้งระยะห่างกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเพียงครู่เดียวก็ถึงสะพานผ่านฟ้าจิ๊บของโจรสาวตัดตรงเข้าถนนหลานหลวงชนจักรยานสามล้อคันหนึ่งแหลกละเอียดทั้งคนทั้งรถคนขับสามล้อกลิ้งไปหลายทอดคนสนิทของจอมโจรเหยียบคันน้ำมันลงไปอีกแต่จิ๊บก็หนีห่างออกไปอีกเสียงเครื่องยนต์ของรถทั้งสองคันครางกระหึ่มพิไลวรรณสั่งคนขับของหล่อนด้วยเสียงเด็ดขาดยิงยิงไปที่รถคันนั้น สแตนที่วางอยู่บนตักของชายร่างใหญ่ถูกยกขึ้นประทับยิงมาที่รถของเสือใบเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวและกระสุนนัดหนึ่งถูกกระจกหน้ารถสตูดเก๋งแตกละเอียดเฉียดศีรษะขุนโจรไปอย่างหวุดหวิด คนรถพูดกับนายของเขายิงมันบ้างสิครับพี่ใบ จอมโจรยิ้มเยือกเย็นหยิบคาบายที่วางอยู่บนตักมาถือหมุนกระจกบังลมหน้าขึ้นยกปืนประทับเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนออกไปแต่เป็นการยิงขู่มากกว่า เสียงปืนทำให้ประชาชนอกสั่นขวัญแขวนต่างฝ่ายต่างยิงโต้ตอบกันจิ๊บเพ่นแผลวข้ามสะพานจตุรพักษ์รังสิตหรือสะพานขาวคราวนี้ยิงระยะห่างจากสตูดเก๋งราวสองร้อยเมตรการยิงยุติลงแล้ว พิไลวันเร่งความเร็วของรถขึ้นอีก เสียงระฆังที่เสาห้ามรถเชิงสะพานยมราชดังแก๊งแก๊งเสาเหล็กสองต้นค่อยๆลดต่ำลงมาพิไลวันขับรถผ่านไปได้อย่างหวุดหวิดแล้วเสาเหล็กทั้งสองก็ปิดการจราจร พิไลวันถอนหายใจอย่างโล่งอกหล่อนหันไปมองดูข้างหลังแล้วยิ้มออกมาได้สตูดเก๋งต้องหยุดขบวนรถสินค้าอันยาวเหยียดซึ่งกำลังแล่นผ่านถนน โจรสาวบังคับรถหยุดนิ่งเชิงสะพานอุรุพงษ์หันมาออกคำสั่งกับบริวารแล้วทุกคนลงจากรถให้หมดหลบเข้าไปในร้านกาแฟโน่นในเชื้อแกเอารถกลับไปสำนักของเราได้แล้วพร้อมด้วยเงินที่ปล้นมาไม่ต้องห่วงฉัน พิไลวันพาบริวารลงจากรถ ชายร่างใหญ่นำรถจิ๊บออกแล่นต่อไปอย่างรวดเร็วโจรสาวเลยเห็นขบวนรถไฟพ้นไปแล้วหล่อนพาบริวารข้ามถนนเข้าไปในร้านกาแฟแห่งหนึ่งไม่มีใครสนใจกับหล่อนเลย พอเหล็กขวางถนนถูกยกขึ้นสตูดเก๋งของเสือใบก็แล่นปราดข้ามทางรถไฟไปอย่างรวดเร็วคราวนี้จอมโจรเป็นผู้ขับเอง จิ๊บคันนั้นยังคงอยู่ในสายตาของขุนโจรเสือใบแปลกใจอย่างยิ่งที่เห็นคนขับรถมีเพียงคนเดียวสตูดเก๋งผ่านหน้าร้านกาแฟไปแล้วเสือใบกวาดสายตามองสองข้างทางก็รู้ว่าโจรสาวกับพรรคพวกลงจากรถหลบหนีเข้าตรอกใดตรอกหนึ่งไปแล้ว เขาบอกกับตัวเองว่าเขาจะต้องจับรถจิ๊บคันนี้ให้ได้เพราะอย่างน้อยเขาจะได้ทราบหลักฐานที่เกี่ยวกับโจรสาวร่างสครานตาคนนี้เสือใบอยากจะเห็นหน้าหล่อนอยากรู้จักกับหล่อนเพื่อแนะนำให้หล่อนเลือกปล้นแต่เฉพาะมนุษย์ทำนาบนหลังคนไม่ใช่ปล้นรัฐบาลหรือผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในสุจริตธรรมอันเป็นอุดมคติของเสือใบ สตูดเก๋งกระชั้นชิดติดเข้ามาทุกขณะสมุนของแม่เสือหันมามองดูก็ตกใจเร่งความเร็วขึ้นไปอีก ที่สี่แยกราชเทวีรถขยะของเทศบาลคันหนึ่งกำลังแล่นข้ามสะพานจากสนามเป้าอย่างรวดเร็วจิ๊บพุ่งใส่รถกระบะคันนั้นโครม มันเหมือนกับเสียงฟ้าผ่ารถทั้งสองคันปะทะกันอย่างเต็มที่จิ๊บแหลกละเอียดหน้าหม้อพังยับเยินคนขับสมุนของพี่ไลวันกระเด็นหวือไปจากรถสิ้นสติสมประดีประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นต่างรู้สึกหวาดเสียวสยดสยองไปตามๆกัน สตูดเก๋งลดความเร็วลงและหยุดห่างจากรถจิ๊บไม่กี่มากน้อยประชาชนวิ่งเข้ามาห้อมล้อม เสือใบในเครื่องแบบนายพันโททหารบกเปิดประตูก้าวลงจากรถวิ่งมาที่รถจิ๊บและมองเข้าไปในซากของรถจิ๊บซึ่งแทบจะจำไม่ได้เขารีบหยิบกระเป๋าเงินและปืนสเตนของพิไลวรรณขึ้นมาถือ เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คนหนึ่งเข้ามาอย่างที่เกิดเหตุพอดีเสือใบเยือกเย็นพอที่จะเผชิญหน้ากับพลตำรวจผู้นั้นเขายิ้มกับพลตำรวจแล้วพูดว่าว่าตามรถคันนี้มาจากพระบรมมหาราชวังมันปล้นเงินของเจ้าหน้าที่การเงินของรัฐบาลว่าขับผ่านมาพอดีก็ไล่ตามมานี่เงินอยู่ในกระเป๋านี่แหละพวกมันอีกหลายคนหลบหนีไปได้นี่ท้องที่พญาไทใช่ไหม พลตำรวจยกมือวันทยาหัตถ์ถูกแล้วครับเออดีแล้วหรือจะแจงนำมันไปส่งโรงพยาบาลทีแต่ว่าอัวคิดว่าคงไม่รอดเอาละอัวจะไปพบนายลือที่โรงพักเดี๋ยวนี้แหละเงินกับอาวุธปืนกลนี่อัวจะเอาไปเอง ตำรวจยกมือวันทยาหัตถ์จอมโจรอีกครั้งหนึ่งเสือใบซ่อนยิ้มไว้ในหน้าหันไปมองดูสมุนของพิไลวรรณด้วยความสงสารแล้วหมุนตัวกลับเดินไปที่สตุ๊ดเก๋งของเขา ในห้านาทีนั่นเองสตุ๊ดเก๋งสีดำซึ่งเป็นพาหนะของขุนโจรอันเลื่องชื่อได้แล่นมาหยุดหน้าสถานีตำรวจนครบาลพญาไทซึ่งสถานีตำรวจที่กล่าวนี้อยู่ห่างจากถนนเข้าไปประมาณสี่สิบเมตร นายทหารกำมะลอชั้นผู้ใหญ่ทอดสายตามองไปยังโรงพักแล้วก็ยิ้มกับคนขับรถของเขา ที่จริงเงินทั้งกระเป๋าเนี่ยมันจะช่วยให้ข้าสุขสบายไปนานทีเดียวแต่ว่าขุนโจรผิวปากเหวอมันเป็นเงินของรัฐบาลเงินของชาติแล้วก็ตบศีรษะพลทหารปลอมซึ่งเป็นคนขับรถของเขาโจรอย่างข้าดีกว่าไอ้พวกข้าราชการที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงซะอีกหน้าฉากมันเต็มไปด้วยกียรติยศแต่หลังฉากตั้งหน้าคดโกงกอบโกยเงินเข้ากระเป๋าเอ็งคอยดูไอ้สัตว์นรกผู้ทำลายชาติเหล่านี้อยู่ในบัญชีของข้าทั้งนั้นข้าจะต้องปล้นมันให้จงได้เพื่อเอาเงินของมันมาแจกจ่ายพี่น้องที่ยากจนของข้าแล้วข้าจะซื้อรถเก๋งโกโก้ขี่สักคันหนึ่ง สมุนของเขาไม่กล้าพูดอะไรได้แต่อมยิ้ม ขุนโจรล้วงกระเป๋าเสื้อหยิบสมุดพกและปากกาหมึกซึมออกมาเปิดสมุดออกเขาเขียนข้อความลงหลังนามบัตรสีขาวซึ่งด้านหน้าของนามบัตรแผ่นนี้ปรากฏนามและนามสกุลอันแท้จริงของเขาอันเป็นที่รู้กันทั่วไปว่าเสือใบคือเรวัตวิชุประภาอดีตข้าราชการชั้นเอกผู้ที่จบความรุ่งเรืองของเขาด้วยการฆ่าพัญญายอดรักซึ่งเป็นชู้กับเพื่อนของเขา ท่านสารวัตรที่รัก โปรดคืนเงินในกระเป๋านี้ให้แก่กรมกองผู้เป็นเจ้าของเงินนี้ด้วย ผมชิงมาได้จากนางโจร เสือใบ อ่านทานดูเรียบร้อยเขาก็บรรจุนามบัตรลงในซองสีขาวขนาดเล็กแล้วปิดผนึกซองด้วยน้ำลายจาหน้าซองถึงสารวัตรสถานีตำรวจนครบาล สิบตำรวจตรีคนหนึ่งเดินดุ่มๆออกมาจากโรงพักขุนโจรเลยเห็นเข้าก็ชะโงกหน้าออกมาร้องเรียกเฮ้น้องชายมานี่สิสารวัตรอยู่ไหม ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ชิดเท้าตรงพร้อมกับวันทยาหัตถ์เสือใบไม่อยู่ขอรับท่านไปกระทรวงเมื่อสักครู่นี้เองเสือใบเปิดประตูรถออก อัวฝากกระเป๋าไว้ให้สารวัตรหน่อยสิถ้าเขากลับมาบอกเขาก็แล้วกันว่าอัวเป็นพี่ชายของเขา ได้ครับ ขุนโจรส่งกระเป๋าบรรจุธนบัตรของกระทรวงมหาดไทยให้ตำรวจผู้นั้นพร้อมด้วยนามบัตรของเขาซึ่งบรรจุอยู่ในซอง ขอบใจมากน้องชายกาลาแล้วนะสวัสดี สตูดเก๋งถูกสตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ออกแล่นไปอย่างรวดเร็วใบหน้าของจอมโจรยิ้มแย้มแจ่มใสเขากำลังนึกถึงโจรสาวที่กล้าหาญชาญชัยยิ่งนักเขาคิดว่าเขาจะต้องพยายามสืบหาสำนักของหล่อนให้ได้ เสือใบได้บันทึกไว้ในสมุดประจำวันของเขา วันนี้เขาช่วยป้องกันเงินของรัฐบาลไว้ได้แสนกว่าซึ่งไม่ใช่เงินจำนวนเล็กน้อย